Was willst du laufen? Dann fahr ich wieder heim.
Nee, später. Mit Fahrrad. Oder wir laufen daher und machen Video schöne Bröte. Na?
Schöne Brötchen.
Bröte, Bröte, Bröte. สวัสดีค่ะทุกคน ออกเดินทางอีกแล้วจ้า ชมวิวสองข้างทาง ดอกไม้กำลังออกดอกผลิดอกเต็มเลยจ้าพี่น้อง สวยงามมากเลยจ้า ขาวสะพรั่ง <laughs> สองข้างทางมีแต่ดอกไม้ออกเต็มไปหมดเลยจ้าพี่น้อง ดอกไม้ที่เพิ่นสิเป็นหน่วยเป็นผลเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิออกดอกก่อนจ้ะ ออกดอกก่อนใบพี่น้อง ชมวิวสองข้างทางจ้าทุกคน เดินทางอีกแล้วจ้า ทักทายตอนเช้าๆ ของเยอรมนี ขอให้เพื่อนๆ มีความสุข สมหวังปังๆ ดังๆ กันทุกบ้านนะคะ ชมวิวสองข้างทางกันจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ